สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาอธิบายการติดตั้ง หน้าต่างนอร์ดิก หรือหน้าต่างวงกลมนะครับเพื่อนๆ เป็นหน้าต่างช่องแสงนะครับที่เปิดไม่ได้นะครับเพื่อนๆ เป็นวงกลมนะครับ ทำจากไม้นะครับผมไม้สักนะครับตัวนี้ ก็มาอธิบายการติดตั้งง่ายๆนะครับทำคนเดียวได้นะครับเพื่อนๆ อันดับแรกเราก็ก่ออิฐขึ้นมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราก็ยกหน้าต่างมาติดตั้งเลยนะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็ มาร์กจุดด้านหน้านะเพื่อนๆ นี่ แบ่งช่องไฟให้เท่ากันนะครับ ตัวนี้ หน้าต่างนี้จะกว้างสิบเซนนะครับ ความหนามันสิบเซน ตรงนี้เราก็เว้นเฉลี่ยแล้วจะได้สองเซนนะเพื่อนๆ แล้วก็มาร์กไว้ยื่นออกหน้ามาสองเซนนะครับ จากตัวอิฐนะครับ ซ้ายขวาก็ยื่นสองเซนนะครับ เสร็จแล้วหากึ่งกลางนะครับ กึ่งกลางของตัว ตัวเสากลางมันนะครับ ตัวใส่กระจกนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ต้องอยู่ด้านในนะครับ นี่ร่องใส่กระจกจะอยู่ด้านในนะครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ หันตัวทีไปซ้ายไปขวาแล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับ ส่วนตัวผมจะหันตรงข้ามกับประตูนะเพื่อนๆนี่ตัวทีครับ เสร็จแล้วเราก็มาจับหาระดับน้ำนะเพื่อนๆ ระดับน้ำนะครับให้มันได้นะครับ แนวนอน ระดับน้ำแนวตั้งนี่ครับ แนวตั้งให้มันได้นะครับ นอนตั้งได้และนาบได้นะครับ แนวนี้นี่ครับ ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ ตีตะปูยึดนะครับ ด้านล่างนะเพื่อนๆเอามาตีตะปูสี่มุมเลยนะครับเพื่อนๆนี่สี่มุม ข้างล่างสองข้างบนสองนะครับ เตรียมยึด นะครับ ประมาณนี้นะเพื่อนๆ เตรียมยึดเข้ากับปูนที่เราจะก่อมาให้มันจับไว้นะครับ ง่ายๆนะครับเพื่อนๆทำเองได้ไม่ยากนะครับ แต่เพื่อนๆไม่ต้องรีบนะค่อยๆทำนะครับ เพราะว่ามันเป็นงานละเอียดแล้วก็เดินวนหลายๆรอบนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ตัวนี้ค้ำยันไว้นะครับ ไม่ให้มันล้มนะเพื่อนๆเกิดอุบัติเหตุมาชนนิดนึงล้มนะครับแต่เราต้องยึดไว้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆไม่ยากนะค่อยๆทำนะครับเพื่อนๆไม่ต้องรีบนะ ตัวนี้จะเป็นงาน งานละเอียดนะครับเพื่อนๆยังไงก็ติดตามรับชมกันต่อไปนะครับ สร้างบ้านเองได้จริง สวัสดีครับ